มาออกแล้ว ขณะนี้ มโนธรรมเป็นตัวนำเผือกสยามเป็นตัวที่สอง ลิศมาลิศที่สาม ที่โค้งปลายเก้า มโนธรรมเป็นตัวนำอยู่ เผือกสยามเป็นตัวที่สองลิศมาลิศที่สาม แสนสิริที่สี่คุณอัครราชที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด มโนธรรมยังเป็นตัวนำเผือกสยามเป็นตัวที่สอง ลิศมาลิศที่สาม คุณอัครราชเริ่มแรงคุณนอกเป็นตัวที่สี่แล้ว ที่ป้ายหกจะออกทางตรง มโนธรรมเป็นตัวนำอยู่ เผือกสยามเป็นตัวที่สองคุณอัครราชเริ่มแรงขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ คุณอัครราชเป็นตัวนำมโนธรรมเป็นตัวที่สอง ขณะนี้มโนธรรมเป็นตัวนำคุณอัครราชเป็นตัวที่สองแสนสิริที่สาม